ขอเสียงด้านหลังหน่อยได้ไหม ทางขวา ซ้าย ข้างบนเลย ยอดมาก โอ้โหหายตื่นเต้นไปเยอะเลยนะครับ ก็ ดีใจมากๆนะครับผมก็ เป็นคอนเสิร์ตครั้งที่ 2 แล้วนะครับสำหรับมินิคอนเดี่ยวของเราครับสวัสดีทุกๆคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ รายการ True จบไปแล้ว <laughs> นะครับก็ดีใจมากเลยครับที่แฟนๆยัง มาให้กำลังใจแล้วก็มาคอยเชียร์ตลอดเวลานะครับตั้งแต่ออกจากบ้านมาก็ประมาณไม่ตั้งแต่อยู่ในบ้านเลยดีกว่าตั้งแต่วีคคอนเสิร์ตวีคแรกๆเลยก็ กี่เดือนแล้วครับ จะปีแล้วครับ เร็วไหม ใช่ไหมหน้าแก่ขึ้นไหม ฮะฝั่งนี้ว่าแก่ ไม่คุยกับฝั่งนี้แล้วแล้วฝั่งนี้อ่ะ ล้อเล่นล้อเล่น แก่แล้วไม่ดูหน้าเลยนะ ถามจริงๆ อายุเท่าไหร่กันแล้วเนี่ย มาแอบดูเด็กผู้ชายเข้าห้องน้ำ พอเขาไม่เปิดไปห้องน้ำผู้ชายก็ เมสเสจด่ากันใหญ่เลย อย่าว่าไม่รู้อย่าว่าไม่รู้ อย่าว่าไม่รู้ อ่ะ ชี้เพื่อนเลยคนนึง ไงล่ะขาวไหมล่ะ แต่ตอนนั้นขาวก็งั้นๆน่ะมันไม่มีอะไรไง แต่ตอนนี้ก็ นะ จะล้วงกระเป๋ามันหนาวนะครับ ไหนอายุเท่าไหร่กันแล้วบ้างครับ อะไรนะฮะ17แถวหน้าบอก20 14โอ้โห18 ขวบ ไหนใครเกินอายุ30แล้วบ้างครับ ไม่มี อะไรนะครับ <laughs>